เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันครับ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Corolla เป็นตัวสามห่วงครับปีเก้าหกกับราคามอไซค์ สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ไปขี่ใช้งานกันสบายคุ้มๆ เครื่องดีวิ่งทางไกลสบาย แอร์หนาวเลยครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วย พร้อมใช้ครับราคานี้ดีกว่าขี่มอไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน หน้าต่างไฟฟ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย นี่ครับโตโยต้าสามห่วงทนให้ห่วงจริงครับ รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ